<coughs> อันนี้เพื่อนๆ คอนเซปต์ เอาที่มันเข้ากับตัวเราเรื่องสุขภาพ จริงมันมีคำหนึ่งอยากจะนำเสนอเอามาจาก ChatGPT คือสุขสภาพ อันนี้อยู่ในกลุ่มของส่วนกลางที่ให้บริการหรือให้นิยาม ในรูปแบบกลสากล สำหรับ มนุษย์ทั้งหลายเพื่อนๆนุชเอ้ย เลือกเอาที่เราปลอดโปร่งโล่งสบาย เลือกกินเลือกมอง เลือกได้ยิน เลือกได้กลิ่น เลือกได้ลิ้มรสเลือกได้ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเลือก ทีนี้ที่เลือกไม่ได้นั่นแหละตัวนั้นแหละคือตัวเรา <laughs> มันไม่ทราบ ใช่ไหมมันก็แสดงว่ามัน balance แล้วนะ ทีนี้ มันทรมานมันทุกข์เข็นก็คือมันไปอยู่ในงาน เพราะเมื่อกี้เราก้าวเราขีดเส้นแค่เรื่องตัวเรา พอกระโดดเข้าไปอยู่ในงานเนี่ยมันเป็นระบบ fiat แล้ว มันปฏิสัมพันธ์ไง เห็นไหม ปฏิสัมพันธ์ดีมันก็มี engage ดีปฏิสัมพันธ์ไม่ดีมันก็มี engage ไม่ดี engage คือคอมเมนต์ เพราะฉะนั้น งานกับตัวเราสัมพันธ์กัน entangle กันแน่นอน โอกาสที่นำพาให้เราไม่ถูกต้อง ไม่ถูกใจ เนี่ยนิติศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติ วิธีการจัดการ การร่วมรวมกันก็คือการจัดการความรู้สึกตัวเรา เอาที่เราเบาโปร่งโล่งสบายเนี่ย ไม่มีทางเลือกอื่นเลยเพื่อนคือการกินอากาศ กับ การอยู่กับที่หรือการเคลื่อนที่ก็ได้อย่างต่อเนื่องมีนัยสำคัญ ให้เกิดความเป็นเจ้าฮอนคอรสอนมียาชื้นที่ชั้นผิว รู้สึกได้ถึงความรู้สึกภายในก็คือแจ่วฮ้อนรู้สึกได้ถึง การเห็นภายนอกคือยาชื้น เห็นไหม สองตัวนี้นะครับทำกระบวนการกับประอดหรือย่อขยุยในเชิงของ อนุพันธ์ <laughs> พูดห่า <laughs> อนุพันธ์ อนุหพลศาสตร์ ลักษณะการทำในรูปแบบของเอนโทรปีแบบขนาดย่อมแบบไมโคร นาโน ไมโครเมตริก นาโนเมตริกมีไหม ทำซุปเปอร์เล็กของเล็กอะเล็กกว่าของเล็ก ทำสิ่งที่มองไม่เห็นให้มันรู้สึกได้ผ่านประอดเรา เนี่ยอย่างต่อเนื่องมีนัยสำคัญ พอมันคุ้นชินเคยชินมันจะเริ่มเบื่อเปลี่ยนทางครับเขาเรียกช่องทางธรรมชาติมันกำลังปรับเข้ารูปแบบ ของธรรมชาติว่าเรื่องของการ หมุนเนาะ รู้ได้ไงมันรู้สึกได้ <laughs> หมุนนี่แหละเพื่อนๆ มันทำให้หมุนเหมือนเราไม่รู้สึกว่าเราอยู่บนม้าหมุนหรือเปล่าเนี่ยหรือเปล่าเป็นคำถามเผื่อคิดไว้ก่อน มนุษย์เอ๋ย พอเราอยู่บนม้าหมุนเราไม่รู้สึก พอเราสวนการหมุนหมุนสู่เคยสวนแล้วบอกว่าหรือตามการหมุน มึงถึงจะรู้สึกหรือเปล่าวะไม่เนาะมันต้องหลุดออกจาก subject หลอก หลุดออกจากวังวนมันก็ไปอยู่พื้นหลังก็คือไปยืนอยู่ในช่องที่มันไม่หมุนเนาะมันถึงจะรู้สึก ใช่ไหม หรือ การหมุนนั้นเราหมุนเร็วกว่า การหมุนปกติที่เป็นคุ้นชินเคยชิน โอเคไหม ได้ไหมทำได้ไหม อย่างนั้นเลยค่อยๆมันยากไป ซึ่ง แน่นอน เผื่อใครมันจะเจอคลิปอาเจียนนี่แหละ หลายคนบอกอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่อาเจียนไม่ใช่อาจารย์อาเจียนเนี่ยอาเจียนอ้วกอาจารย์ออกมา <laughs> กุรุบันคารบันตำแหลนั่นเอง อ้วกมันออกมา ก็เราจะเป็นตัวเองไงครับส่วน กุรุบันคารบันตำแหลก็เขียนหน่อยวงเล็บหน่อยว่าเกินกว่า 40% เนี่ยต้องเขียนเองมั้งเนี่ย <laughs> เกินกว่า 40 วันนี้พูดแล้วนะ คุรุบันคารวันตำแหลเขียนหน่อยว่าเฮ้ยหนึ่ง มีแล้วก็ต้อง แบ่งปันกันเด้อ ไม่มีก็แบ่งได้ ให้ตัวเองก่อน ให้ตัวเองก่อนโอเคยัง โอเคยังมันมีคำหนึ่งน่าสนใจนะไม่ใช่คำว่าเห็นแก่ตัวแต่ว่า มีคำหนึ่งที่เอ้ยฟังดูดีวะไม่ได้จดโอเคนะเดี๋ยวจะยาวไกล สอง ถ้าไม่ให้ <laughs> เดินหนีไปอย่าไปกัก <laughs> ให้แล้วอย่ากัก ถ้าจะกักก็แล้วแต่แต่ถ้ากัก เดี๋ยวคนรับมารู้ที่หลัง มันก็เสียความรู้สึก สาม ให้เขาไปเถอะ ให้เขาไปเถอะ อย่าไปติดใจเป็นหนี้บุญคุณกันเดี๋ยวก็มาบอกว่าจุดๆๆเห็นไหม เนี่ยสังคมพูดแล้ว ทวงปุ๊บเป็นเรื่องเลยครับหายเลยนะที่ให้มานั่นนะเห็นไหมครับ มันต้องแบ่งมันต้องแบ่งไหม เนี่ยมาพูดเรื่องกรอบๆพวกนี้ครับวิธีวาง ความคิดของเรา ไม่รู้ใครเผื่อมาเจอ ก็คือทำสไตล์เราจะบอกว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับผู้ให้เนี่ย น่าจะหรือจะหรือควรจะ เป็นไปได้ไหมว่าให้กับผู้รับครับ ให้ผู้รับเขาได้ เดินตามเส้นทางของตัวเองครับ จะไปผิดไปถูกไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวาอย่าไปขุ่นอย่าไปเคืองอย่าไปโกรธอย่าไปจองหองอย่าไปชิงชังอย่าไป กดขี่ข่มเหงทำลาย ปล่อยเขาไปครับผม อย่าไปกักขังอย่าไปเหนี่ยวรั้ง ใช่ไหมครับ เราขาดศิลปะเราขาดวิทยาเราขาดทักษะเราขาด ก็ เขามีหรือ เขายังไม่มีก็ ให้เขาทำนี่คือฝากไว้สำหรับผู้ให้นะครับผู้รับก็จะได้รู้ด้วยว่า พอมันเกินกว่า40อะครับมันเริ่มจะสะบัด เพราะฉะนั้นการตามเนี่ยฮะตามลักษณะนี้ ก็คือไปพร้อมๆกันกับตัวเอง หลังจากเลย40ไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้า60ถ้า60ยังขืนอยู่ติดกับดักกับเขาอยู่แล้วก็นั่นแหละครับ รู้ทันทีเลยว่าผู้ที่มอบให้นะครับ ก็รับจากเขาต่อมา <laughs> ไม่ผิด ไม่ <laughs> ต้องดักไว้ก่อนไม่ผิดเพราะตรงนี้เคืองมากแล้วล่ะ เพราะอะไรอ่ะ ก็ได้มาแบบไหนก็ต้องทำหรือให้ใครๆแบบนั้นแหละทีนี้ครสมันไม่ใช่เนี่ยทีนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีนะมันมีนะ แล้วควรมีมั้ง คือ อยู่ๆมันก็เกิดเอง พอความนึกคิดนี่แหละมันเกิดของมันเอง มันก็หายไปเดี๋ยวมันก็เกิดอีกหายไปหายไปไหนหายไปบันทึกครับแค้น <laughs> เคืองโกรธไม่ชอบนั่นแหละครับความรู้สึกของตัวเรานั่นแหละครับตัวตนของเรา โอเคนะ ไม่งงนะ พูดมาทั้งหมดเนี่ยคืออะไรครับให้หาวิธีการตามช่องทางของตัวเองเรียกช่องทางธรรมชาติ เกาะอะไรไม่ได้ให้เกาะตัวเอง เชื่ออะไรไม่ได้ไม่เชื่ออะไรไม่ได้ให้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองที่เกิดจากกระบวนการของการกระตุ้นประอด เนี่ย มันจริงที่สุดแล้ว จริงคืออะไรครับลงน้ำปุ๊บเรียบร้อยเลยครับตุย อยู่ในอากาศปุ๊บรอด ลงน้ำแล้วรอดก็ว่ายน้ำเป็น <laughs> งงไหมฮะหมายความว่ากินอากาศครับ กินอากาศอย่างเดียวกินให้มันเป็นแจ่วฮ้อน ส่วนใครจะเจอแล้วแล้วเรียกว่าอะไรนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งคอร์สอนบัตร อันนี้เป็นคอร์สอนนอนคอน ไม่งงนะ ไม่งงนะครับไม่งงนะครับไม่งงนะดวงสว่างมาแล้ววันนี้ แต่ยังฝ่า แอตลาสมาไม่ได้ แอตลาสนี่คายเข้มแล้วนะเมื่อวานเนี่ยครับ ใครอยู่บนบริเวณหรือว่าสัดส่วนของน้ำหนักหรือมวล ของอะไร ดาวโลกเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วในรูปแบบของการกระบวนการเรื่องพวกนี้การถ่ายเทแบบนี้ครับเกิดขึ้น เท่าไหร่ดีเอาตัวเลข จะบอกไม่เอาตัวเลข เกิดขึ้นมากกว่าการกระพริบตาของเราก็แล้วกันเอา เกิดขึ้นมากกว่าการเกิด ดวงสว่างของแต่ละวันแต่ละคืนก็คือ มืดสว่าง เกิดขึ้นกว่ามากกว่าความถี่ของนาโนเอามากกว่าความถี่ของนิวเคลียส มากกว่าการทะเลาะกันของมนุษย์บนโลกใบนี้มากกว่าสงครามสวัสดีครับป๋า มากกว่าและเกินกว่า มากกว่าเท่ากับเท่าไหร่อ้าวจำนวนนับไม่ได้ก็แล้วกันเนี่ยครับ ฉะนั้น มันรู้สึกได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม มันรู้ได้ไง ความรู้ใช่ไหมไม่ต้องรู้ครับไปติดการรู้อีกเดี๋ยวรู้ มันมาถึงจุดที่ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องคิดไม่ต้องเข้าใจ ไม่ต้องทำ <laughs> ไม่ต้องไปปฏิบัติการให้มัน 18,000 ล้านเก้า อ้าวเฮ้ยงี้มันยังไงวะเนี่ยลัทธิหรือเปล่า <laughs> คิดได้หมดแหละ อย่าให้มันปิดกฎชุมชนสังคมกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองกฎหมายประเทศกฎหมายระหว่างประเทศ เนี่ย สุขภาพดีติปีรายได้ไว้ก่อนค่อยๆไปค่อยๆฟังมัน autophagy แล้วนะตอนนี้มันแปลว่าอะไรไม่รู้เอาเป็นว่าสรุปยาวแล้ว11 นาที มันม่วนเนาะ คือ เอาเราเป็นหลักครับเรื่องตัวเราเนี่ยวัดด้วยสุขภาพ หายเหนื่อยเร็วเหนื่อยยาก ทำมันก็ให้มันเหนื่อยยาก ยิ่งทำยิ่งเหนื่อยยากทำมันเข้าไปเวลาเหนื่อยหายเหนื่อยเร็วทำมันเข้าไปครับเพื่อนๆ ฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครสเจริญครศึก